ค่ะ สวัสดีนะคะนักเรียน สัปดาห์นี้นะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราก็จะมาเรียนกันต่อนะคะในเหตุการณ์สำคัญต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันในเรื่องของสงครามครูเสดนะคะ แล้วก็ในยุคของเรเนซองส์ ทีนี้นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้ในการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่นะคะ เหตุการณ์สำคัญที่มีผลกระทบ ต่อโลกเลยนะคะ ก็คือผลของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้น ส่งผลนะคะต่อโลกในปัจจุบันอย่างมากนะคะ เหตุการณ์นั้นก็คือการปฏิรูปศาสนานั่นเอง นักเรียนทุกคนทราบดีนะคะว่าในยุคกลางของยุโรปเนี่ยศาสนาคริสต์เนี่ยมีอิทธิพลมากนะคะ ไม่ว่าจะมีอิทธิพลกับพระมหากษัตริย์นะคะ มีอิทธิพลกับประชาชน มีอิทธิพลสูงสุดเลย ในการปกครองในขณะนั้นนะคะ อ่าเขาบอกว่านะคะพระสันตะปาปาโป๊ปลีโอที่สิบเนี่ย เป็นพระสันตะปาปาที่ทำให้ศาสนาจักรนะคะเสื่อมเสียอย่างมากเลย เพราะว่าท่านเนี่ย สนใจทางโลกมากกว่าศาสนาใช้ชีวิตอย่างหรูหรานะคะแล้วก็ต้องการเงินจำนวนมากมาซ่อมแซมมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ อ่าทีนี้นะคะตรงนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งแต่สาเหตุนะคะหรือว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดการปฏิรูปศาสนาเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสี่ข้อด้วยกันนะคะนักเรียน สาเหตุของการปฏิรูปศาสนานะคะด้านที่หนึ่ง ความเสื่อมของศาสนาจักรนะคะ อ่ะความเสื่อมของศาสนาจักรในที่นี้นะคะก็คือว่า ชาวคริสต์เนี่ยบางคนเนี่ยที่เคร่งครัดในศาสนามากเนี่ยก็เกิดเริ่มเกิดความไม่พอใจแล้วเพราะว่าศาสนาจักรเนี่ยสนใจทางโลกมากเกินไปนะคะทางโลกในที่นี้ก็คือเข้ามาจัดระบบระเบียบการปกครอง เข้ามา ดูแลประชาชนใครไม่ทำตามศาสนาจักรก็จะมีการลงโทษนะคะบาทหลวงทำตัวไม่เหมาะสมเนี่ย ก็จึงทำให้ ประชาชนที่พี่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยเริ่มมีความไม่พอใจแล้วเพราะว่าเหมือนแบบพระสันตะปาปาหรือว่าบาทหลวงเนี่ยเริ่มไม่ได้สนใจแต่ในเรื่องศาสนานะคะกลับมาสนใจในเรื่องของการปกครองมาสนใจในเรื่องของทางโลกมากเกินไปนะคะจึงทำให้ ตรงเนี้ยเป็นชนวนอย่างที่หนึ่งนะคะ สาเหตุข้อที่สองนะปัจจัยด้านการเมืองนะคะ ในเรื่องของปัจจัยด้านการเมืองเนี่ยก็คือในเรื่องของพวกขุนนางนะคะ และก็พระมหากษัตริย์เนี่ยก็เริ่มไม่พอใจค่ะแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยพระสันตะปาปาเนี่ยมีอำนาจสูงสุดนะคะนักเรียนแต่ว่าทีนี้เนี่ยพระสันตะปาปาเนี่ยเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเมืองมากนะคะอย่างที่ครูเคยให้นักเรียนดูว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยก็จะต้องได้รับการแต่งตั้งนะคะ จากพระสันตะปาปานะ จากพระสันตะปาปาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดก็ตามนะคะ ก็จะต้องได้รับคำแนะนำคำยินยอมจากพระสันตะปาปาเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของการเมืองนะคะ การแต่งตั้งผู้นำพระมหากษัตริย์ต่างๆเนี่ย ก็เหมือนแบบว่าจะต้องแบบพระสันตะปาปาเนี่ยจะเข้ามาเข้ามาจัดการเองทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ปัจจัยข้อที่สามนะคะ ก็คือในเรื่องของปัจจัยด้านเศรษฐกิจนะคะ ปัจจัยด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาบอกว่า พวกประชาชนนะคะ ขุนนาง แล้วก็พระมหากษัตริย์เนี่ยก็เกิดความไม่พอใจเช่นเดียวกัน เพราะว่าในตอนนั้นนะคะ จะต้องมีการเสียภาษีเพื่อไปบำรุงศาสนานั่นเองนะคะ ก็คือทุกคนนะคะ ทุกคนจะต้อง เสียภาษี เสียภาษี เพื่อ ศาสนาจักรนะคะ เพื่อบำรุงศาสนา แล้วก็มอบเงินต่างๆเนี่ยให้ศาสนาจักรจำนวนมากเลย ทีเนี้ยผู้ที่ได้ประโยชน์คือใครคะ ผู้ที่ได้ประโยชน์คือศาสนาจักรค่ะ แต่ผู้ที่เสียประโยชน์คือผู้ที่ส่งส่งเงินเข้าไป มันจึงเกิดความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยฉันว่ามันไม่แฟร์นะคะ ในลักษณะแบบนี้อ่ะต่อมานะคะ ปัจจัยข้อที่สี่ ปัจจัยในเรื่องของด้านความคิดนะคะ ก็หลังจากที่มีการ ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการนะคะ ในยุคเรเนซองส์เนี่ย ถ้านักเรียนจำได้นะคะ ครูเคยบอกแล้วว่าในยุคเรเนซองส์เนี่ย คนน่ะเขาเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ เริ่มลดความนะคะ ลดความสำคัญ ของศาสนาจักรลง เริ่มคิดว่า เฮ้ย ฉันไม่จำเป็นต้องพึ่งเธอแล้วนะคะ ลดความสำคัญของศาสนาจักรลง แล้วก็ คิดว่า ฉันอยู่ได้นะ ฉันอยู่ได้ ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิด กล้าทำมากขึ้นนะคะ สี่ข้อนี้นะคะ จึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดการปฏิรูปศาสนาที่ต่อมานั่นเอง สาเหตุหลักๆเลยก็คือการที่ศาสนาจักรมีอำนาจมากเกินไปนะคะ มีอำนาจมาก ทำให้เนี่ยตรงเนี้ยบาทหลวงนะคะ ทำตัวไม่เหมาะสม ทำตัวไม่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ทุกคนจะต้องมาเสียเงินเพื่อศาสนาจักรนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความคิดก็เปลี่ยนไปหลังจากยุคเรเนซองส์นะคะ อ่าทีนี้เรามาดูกันนะคะนักเรียน เหตุการณ์หนึ่งนะคะที่เป็นถือว่าเป็นชนวนเหตุเลยก็คือในเรื่องของ การขายใบไถ่บาปนะคะ โดยศาสนาจักรเนี่ยเสื่อมมากถึงขนาดที่ต้องมีการขายใบไถ่บาป ถ้าขายแน่นอนค่ะ ต้องแลกกับอะไรคะ แลกกับเงิน เขาบอกว่าถ้าใครเนี่ยที่ทำผิดเนี่ยถ้าซื้อใบไถ่บาปเนี่ยก็สามารถลบล้างความผิดได้แล้ว ซึ่งคนที่เชื่อค่ะนักเรียนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยก็คือจะยึดมั่นถือมั่นในศาสนามากนะคะถ้าทุกคนจำได้นะทุกคนก็แบบ อ่ะเชื่อว่า โอเคถ้าฉันน่ะทำผิดมานะคะฉันทำผิดมา ฉันก็ซื้อใบไถ่บาปฉันก็สบายใจแล้วนะคะทีเนี้ยมันก็ต้องแลกอะไรคะแลกกับเงินนั่นเองซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้แหละค่ะนักเรียนจึงทำให้เกิดกลุ่มคนที่เริ่มไม่พอใจขึ้นนะคะเริ่มไม่พอใจ ศาสนาจักรขึ้นมานะ บุคคลที่ไม่พอใจศาสนาจักรนะคะก็คือชายผู้นี้ค่ะ นายมาร์ตินลูเทอร์นะคะมาร์ตินลูเทอร์เนี่ยเป็นบาทหลวงนะคะชาวเยอรมันแล้วก็เป็นผู้ที่ศึกษาคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยได้อย่างลึกซึ้งมากนะคะ ได้ไปแสวงบุญที่กรุงโรม แล้วก็ได้ไปเจอค่ะไปเจอเหตุการณ์ของการมีอำนาจมากของพระสันตะปาปานะคะไปเจอเหตุการณ์ขายใบไถ่บาป จึงเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยได้ได้ศึกษาคัมภีร์ไบเบิลมาอย่างลึกซึ้งมากเขารู้ค่ะว่าศาสนาคริสต์นะคะสอนในเรื่องอะไรยังไงบ้างแต่พอมาเจอเหตุการณ์ตรงนี้ ก็เลยรู้สึกว่าแบบนี้ไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ไม่ได้แล้วนะคะจึงเกิดการต่อต้านอย่างรุนแรงนะคะการเริ่มต้นของการปฏิรูปศาสนาคือมามาร์ตินคูเลอร์เนี่ยได้ทำการประท้วงก่อนนะคะนักเรียนประท้วงก่อนนะโดยเขียนข้อเรียกร้องนะคะข้อเรียกร้อง เก้าสิบห้า ข้อนะเก้าสิบห้า ข้อนะคะซึ่งในเนื้อหาเนี่ยจะเป็นการประณามการขายใบไถ่บาปของสมเด็จพระสันตะปาปานั่นเอง อ่าแน่นอน การประท้วงของเขาเนี่ยติดไว้ที่ประตูโบสถ์นะคะติดไว้ที่ประตูโบสถ์เลยเก้าสิบห้าข้อติดไว้ที่ประตูโบสถ์ทุกคนเห็นหมดแน่นอนเพราะศาสนา ศาสนาศาสนิกชนเนี่ยจะต้องเข้าโบสถ์ใช่ไหมคะเข้าโบสถ์ไปทำพิธีกรรมทางศาสนานะคะเพื่อผ่านศาสนาจักรเข้าถึงพระเจ้าทีเนี้ย นักเรียนคิดว่าบาทหลวงและ พระสันตะปาปาพอใจไหม นะคะแอบตอบในใจก็ได้ตอบที่บ้านก็ได้นะไม่พอใจแน่นอนค่ะนะไม่พอใจแน่นอน เมื่อไม่พอใจก็หาว่ามาร์ติน คูเลอร์คูเทอร์เนี่ยเขาทำผิด เขาไม่เชื่อฟังศาสนาจักรและการลงโทษที่ร้ายแรงที่สุดนะคะการลงโทษที่ร้ายแรงที่สุดก็คือ การ บัพพาชนียกรรมนะคะก็คือตัดขาดออกจากศาสนา เพราะว่า คำประท้วงของมาร์ตินเนี่ยเขาแพร่ไปทั่วยุโรปเลยค่ะนักเรียน แพร่ไปหมดเลยแพร่ไปทั่วยุโรปแบบไปเร็วมากนะคะได้รับการสนับสนุนจากคนจำนวนมากเพราะว่าคนเนี่ยไม่พอใจอยู่แล้วมันจะต้องมีกลุ่มคนที่แบบแอบอยู่ข้างหลังอะแล้วพอมีคนเปิดอะ เขาก็แบบเออก็ร่วมกันเลยนะคะร่วมกันเลยอ่าทีนี้ ยิ่งเป็นแบบนี้คนเนี่ย คนก็ไม่พอใจเริ่มไม่พอใจมากขึ้นจึงทำให้ศาสนาจักรเนี่ยลงโทษนะคะลงโทษขั้นรุนแรงเลยก็คือการบัพพาชนียกรรมคือการตัดขาดออกจากศาสนานะคะและ นอกจากนั้นไม่พอนะคะตัดขาดไม่พอเขายังตามล่ามาร์ตินเนี่ย จนต้องหลบหนีอยู่ตลอดเวลาถามว่าทำไมต้องตามล่าเพราะว่ามาร์ตินเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลเป็นคนกล้ามากเลยนะที่ กล้าที่จะมาท้าทายศาสนาจักรในตอนนั้นเพราะศาสนาจักรในตอนนั้นคือมีอำนาจมากนะคะมีอำนาจมากกว่ากษัตริย์อีกนะ เขาจึงต้องรีบตามล่าไม่อย่างนั้นเนี่ยบุคคลคนนี้เนี่ยเป็นบุคคลอันตรายแล้ว อ่าทีนี้เมื่อหลบหนีไปนะคะหลบหนีไป มาร์ตินเนี่ยเขาก็ใช้เวลาตรงนั้นนะคะในการแปล คัมภีร์ไบเบิลนะคะ ให้เป็นภาษาเยอรมันแต่ก่อนเนี่ยการเขียนเป็นภาษาละตินนะคะนักเรียนใช้ภาษาละตินนะภาษาละตินแบบของพวกของพวกกรุงโรมนะคะของพวกจักรวรรดิโรมันเนี่ยเขาใช้ภาษาละตินนะคะ เขาก็แปลจากภาษาละตินเป็นภาษาเยอรมัน ทำให้ชาวคริสต์นะคะที่อ่านภาษาละตินไม่ออกเนี่ยมีโอกาสฝึกคัมภีร์ไบเบิลด้วยตนเองโดยไม่ต้องผ่านบาทหลวงอีกต่อไปแล้วค่ะ นี่ใช้เวลาที่ในช่วงหลบหนีนะคะแปลภาษาแปลภาษา เมื่อแปลเป็นภาษาเยอรมันนะคะคนที่เขาอ่านภาษาละตินไม่ออกอ่ะ เขาก็สามารถอ่านได้เองสามารถเข้าถึง คัมภีร์นะคะสามารถเข้าถึงหลักธรรมของศาสนาเนี่ยได้ด้วยตนเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งศาสนาจักรอีกต่อไปซึ่งในยุคกลางเนี่ยเขาบอกไม่ได้คุณจะเข้าถึงพระเจ้าได้คุณจะต้องผ่านศาสนาจักรเท่านั้นนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ จึงทำให้เกิดนิกายใหม่นะคะนิกายศาสนาคริสต์นิกายใหม่นะคะก็คือนิกายโปรเตสแตนต์โปรเตสแตนต์นะคะแปลว่าผู้ประท้วงนะผู้ประท้วงนะคะอันนี้ก็คือเกิดเป็นศาสนาคริสต์อีกหนึ่งนิกายขึ้นมานะอ่ะทีนี้มาดูนะคะ ว่าเขาปฏิรูปแบบไหนนะ สิ่งที่เขาปฏิรูปนะคะใน นิกายคาทอลิกแบบเดิมนะคะนักเรียนย้ำนะแบบเดิมนะคะเขาบอกว่าคัมภีร์ไบเบิล จะต้องผ่านนักบุญหรือว่านักบวชอ่านตรงนี้สำคัญมากจะทำให้ประชาชนเข้าใจนะคะอันนี้คือเป็นในรูปแบบเดิมแต่โปรเตสแตนต์เขาบอกว่าคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย ประชาชนสามารถเข้าถึงได้เองเลยค่ะนักเรียน นี่ โดยไม่ต้องผ่านบุคคลตรงนี้อีกต่อไปแล้วนะคะ แต่หลังจากที่มีการปฏิรูปศาสนาแล้วนะคะ นักเรียน ก็มีการปฏิรูปนะในฝ่ายคาทอลิกด้วยนะคะ ก็คือมีการปรับปรุงวินัยนักบวชเนี่ยให้ดีขึ้นจนมาเป็น เหมือนในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือตอนนี้ พวก ศาสนาคริสต์นะคะ นิกายคาทอลิกนะคะเขาก็ ปฏิบัติเหมือนเดิมนะ แต่เพียงว่าตรงนี้นะคะ นักบุญนักบวชเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เหมือนแต่ก่อน ไม่ได้เหมือนในยุคกลางแล้วนะคะ ก็คือหลังจากที่มีเหตุการณ์ปฏิรูปศาสนาครั้งนี้ ในฝ่ายคาทอลิกเองนะคะเขาก็ได้มีการปรับปรุงในเรื่องระบบระเบียบการความประพฤติอะไรอย่างเงี้ยของนักบวชด้วยนะ อันนี้นะคะก็คือเป็นลักษณะของนิกายโปรเตสแตนต์นะคะ ก็คือคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยก็คือผู้ศรัทธาหรือว่าผู้คริสเตียนอะสามารถเข้าถึง ได้ด้วยตนเองได้เลย สามารถเข้าไปอ่านไปศึกษาได้นะคะ ซึ่งจะมีพิธีที่สำคัญนะคะ คือพิธีศีลมหาสนิท แล้วก็ศีลล้างบาปนะคะ อันนี้ชาวคริสต์ก็จะรู้ดีนะคะ ก็จะเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์นะคะ ไปปฏิบัติ พิธีกรรมทางศาสนานั่นเองนะ อ่ะทีนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการปฏิรูปศาสนานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือมีการ ศึกษาคัมภีร์ไบเบิลนะคะ แล้วก็มีการแปล จากภาษาละตินเป็นภาษาเยอรมัน มีนิกายใหม่เกิดขึ้น และทำให้มีการปรับปรุงคาทอลิกด้วยนะ แล้วก็ศาสนาจักรในโลกตะวันตกในตอนนั้นเนี่ย พวกที่มีอำนาจมากๆเนี่ยก็ได้ เสื่อมอำนาจลงไปนะคะ มนุษย์ก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นในเรื่องของการปฏิรูปศาสนานะคะ ต่อมาเหตุการณ์สำคัญนะคะ ที่บอกว่าก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างเป็นทางการนะ ก็คือในเรื่องของการค้นพบดินแดนต่างๆของโลกใบนี้ค่ะ อ่ะ มีเหตุการณ์ มีนักเดินเรืออะไรบ้างนะคะ อย่างที่เคยบอกว่าในช่วงแรกนะคะของการเดินเรือของยุโรปเนี่ย ก็ เพื่อเพื่ออะไร ใครจำพอจะจำได้ไหม อ่าก็เพื่อว่าหลังจากที่มีการปฏิรูปศาสนานะคะ คนเนี่ยก็กล้าคิดกล้าทำมากขึ้นค่ะนักเรียน จึงทำให้ชาวยุโรปในตอนนั้นเนี่ยเขาเริ่มอยากจะแสวงหานะคะ อะไรใหม่ๆ สิ่งแปลกใหม่ นะ อ่าจึงทำให้เกิดการเดินเรือนะคะ เพื่อค้นพบหาดินแดนต่างๆเนี่ยว่ามันจริงไหมพิสูจน์นะคะ มีการพิสูจน์เกิดขึ้นว่าโลกเนี่ยที่ศาสนาจักรบอกว่าโลกมันแบนเนี่ยมันแบนจริงหรือเปล่า นะคะ อ่าจึงทำให้เกิดนักเดินเรือนะคะ ที่สำคัญเกิดนักเดินเรือก่อนนะ เกิดนักเดินเรือเสร็จแล้วก็เกิดการค้นพบดินแดนต่างๆนะคะอ่ามาดูนะ นักเดินเรือที่สำคัญนะคะ คนแรกเลย ก็คือบาร์โทโลมิว ไดแอสนะคะ เป็นนักสำรวจทะเลนะคะ ชาวโปรตุเกสนะ แนะนำตัวก่อนนะคะ ซึ่งบุคคลนี้นะคะ เขาเป็นบุคคลแรกนะคะที่สามารถเดินทางผ่านแหลมกู๊ดโฮปได้สำเร็จนะ กู๊ดโฮปเนี่ยอยู่ปลายทวีปแอฟริกาเลยนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราเรียนประวัติศาสตร์แอฟริกาเนี่ย เราจะได้มารู้จักเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เขาเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสำคัญเลยก็คือผ่านแหลมกู๊ดโฮปที่บอกว่าโหดร้ายมากไม่มีใครไปได้นะ ไม่มีใครไปถึงแน่นอนนะคะ อ่า คนที่สองนะคะ โคลัมบัส คนนี้เราคุ้นเคยกันดีค่ะ เพราะเราเรียนภูมิศาสตร์นะคะ ทวีปอเมริกาไปแล้ว โคลัมบัส เขาค้นพบนะคะ ทวีป อเมริกานะคะ เป็นนักเดินเรือชาวอิตาลีนะคะ มีความเชื่อว่าโลกกลม แล้วได้รับการสนับสนุน บอกว่า เออ ไปเลยไปเลย เราออกไปสำรวจดูซิ การเดินทางของเขานะคะ ทำให้เขาเจอทวีปอเมริกานั่นเอง ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็เชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยคืออินเดียนะคะ คือเอเชียนะ อ่ะ ต่อมานะคะ คนต่อมาก็คืออเมริโกเวสปุชชี เป็นชาวอิตาลีเช่นเดียวกันนะคะ คนนี้บอกเลยว่าสิ่งที่โคลัมบัสเจอเนี่ยไม่ใช่เอเชีย เป็นแผ่นดินใหม่ นะ ก็คือทวีปอเมริกานั่นเอง จึงตั้งชื่อทวีปอเมริกาคล้ายๆกับชื่อเขานะคะ อ่ะ ตรงนี้ ต่อมานะคะ คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คนที่สี่นะคะ วัสโกดากามานะคะ วัสโกดากามา เป็นนักเดินเรือชาวโปรตุเกสนะคะ ก็เป็นบุคคลที่เดินเรือจากยุโรปมาสู่อินเดียได้สำเร็จ เป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์นะ นะคะ เป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ก็คือสามารถเดินทางมาถึงอินเดียได้สำเร็จ ทุกคนเนี่ยเคยได้ยินอินเดียอินเดีย แต่ชาวยุโรปเนี่ยบอกว่า อินเดียมันอยู่ที่ไหนนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคริสโตเฟอร์โคลัมบัสก็บอกว่าตรงนั้นนะคืออินเดียแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะคะ แล้วพอมา วาสโกดากามาเนี่ยเขาก็ได้เดินทางมาสู่อินเดียได้สำเร็จนะคะ เป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์โลกเลย ถามว่าทำไมชาวยุโรปจะต้องการมาเอเชีย เหตุผลแรกเลยก็คือในเรื่องของเครื่องเทศนะคะ ทวีปเอเชียเป็นทวีปที่ถือว่ามีทรัพยากรในพวกเครื่องเทศพวกอะไรอย่างเงี้ยที่อุดมสมบูรณ์มากนะ อ่านะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางเดินเรือของเขานะคะ ข้ามมาข้ามแหลมกู๊ดโฮปนะ มีคนเปิดและแหลมกู๊ดโฮปนะว่ามาได้ เขาก็ได้เดินทางมาต่อนะคะ นักเรียนจนมาถึง เมืองกาลิกัตนะคะ ประเทศอินเดียในที่สุด อืม ต่อมานะคะ คนต่อมาเฟอร์ดินานด์ แมกเจลแลนนะคะ เป็นนักเดินเรือชาวโปรตุเกส เป็นผู้ที่เดินทางรอบโลกสำเร็จเป็นคนแรกค่ะ มาดูเส้นทางเดินทางของเขานะคะ นักเรียน เขาล่องเรือนะคะไปทางตะวันตก ตามเส้นทางเดินเรือของสเปนนะ ทางตะวันตกคือทางนี้นะคะ เริ่มจากจุดนี้มาตรงนี้นะคะผ่านทวีปอเมริกาใต้ แล้วก็มาทางนี้ต่อนะคะ เป็นบุคคลที่เดินทางรอบโลกสำเร็จเป็นคนแรกนะคะเฟอร์ดินานด์แมกเจลเลนนะคะ อ่ะ คนนี้ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า เป็นผู้ที่สร้างความมั่นคงแก่จักรวรรดิโปรตุเกสด้วยเครื่องเทศเขาทำอะไรบ้างนะคะนักเรียน เขามา ยึดครองนะคะมาลากามาลากานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนทางเรือสินค้าเนี่ย ที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะนักเรียนมาลากาอยู่ที่ประเทศอะไรอะ่ะ มาลากาอยู่ที่ประเทศอะไรคะ มาลากาอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะคะก็คือเป็นช่องใกล้ๆประเทศสิงคโปร์ที่เป็นเกาะที่สำคัญในปัจจุบันนี้นะคะ เขาเนี่ยได้เข้ามายึดครองตรงนั้นได้สำเร็จนะเครื่องเทศแน่นอนเลยค่ะถ้าเข้ามายึดครองปุ๊บนะคะทรัพยากรต่างๆเนี่ยก็คือจะอุดมสมบูรณ์หรือเขาก็จะเอื้อ ให้แก่โปรตุเกสได้เต็มที่เลยในการผูกขาดคำว่าผูกขาดเราเรียนเศรษฐศาสตร์ไปแล้วแสดงว่าเขาเนี่ยมีสิทธิ์ทุกอย่างนะคะในเครื่องเทศของดินแดนแถบนี้นะสามารถกำหนดราคาโน่นนี่นั่นได้ตามสบายเลยนะคะ คนต่อมานะคะเอเบลทัสแมนนะคะเอเบลทัสแมนเนี่ยก็คือเป็นนักเดินเรือยุโรปนะคะที่ออกไปค้นพบ แทสเมเนียนิวซีแลนด์นะคะและฟิจิอันนี้ไปตรงแถบทวีปออสเตรเลียนั่นเองนะคะแทสเมเนีย ก็เป็นชื่อเกาะนะคะนิวซีแลนด์และฟิจิในบริเวณนี้ อ่ะคนต่อมานะคะ เจมส์คุก เจมส์คุกเนี่ยเขา ได้มาถึงออสเตรเลียนะคะแล้วก็ได้ มีการ เข้ายึดครองนะคะอาณานิคมของอังกฤษด้วยนะคะ นี่เป็นเส้นทางเดินเรือของเจมส์คุกนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะครูพูดไปเนี่ยแนะนำไปหลายคนแล้วนะคะสาเหตุนะคะอย่างที่ครูบอกว่าเขาต้องการอะไรคะเครื่องเทศ เขาต้องการหาดินแดนนะคะทรัพยากรแล้วก็ ต้องการมากๆเลยคือเครื่องเทศเพราะชาวยุโรปอะค่ะนักเรียนเขารับประทานแต่ขนมปัง เขาไม่มีเครื่องเทศด้วยทรัพยากรของเขาอะเขาไม่มีมนุษย์เนี่ยมีความต้องการมากนะคะยิ่งปลดแอกพันธนาการความคิดของตัวเองออกจากศาสนาจักรได้แล้วอะก็ยิ่งอยากจะมีความกล้าความทดลองพอเริ่มเดินเรือออกไปสำรวจดินแดนต่างๆ พอไปเจอทรัพยากรก็อยากได้นะคะเนี่ยก็อยากได้เครื่องเทศ อ่าทีนี้นะ อยากได้เครื่องเทศปุ๊บ ก็เริ่มมีการ แย่งกันนะคะ แย่งกันเดินทางไปยังดินแดนต่างๆ ตอนแรกเนี่ยก็แค่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะยึดครองนะคะ นักเรียนแต่ว่าพอเมื่อไปถึงแล้วอะ่ะ อย่างที่ครูเคยบอกว่าในช่วงนั้นเนี่ยการเดินเรือนะคะ ถือว่าเป็นแฟชั่นของยุโรปเลย เป็นแฟชั่น ถ้าใครไม่มีการสำรวจใครไม่มีการยึดอาณานิคมเนี่ยถือว่าคุณเอามากนะคะ จึงทำให้เกิดการแย่งชิงกันเกิดขึ้น อ่ะ โปรตุเกสนะคะ ก็จะมีสามประเทศใหญ่ๆ คือมีโปรตุเกสนะคะ สเปน ทีนี้หนูมาดูนะ หนูมาดูนะคะ ในเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้น หลังจากที่เขาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเดินเรือชาวอิตาลีนะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์นะคะ กษัตริย์โปรตุเกส กษัตริย์สเปนเนี่ย เขาเดินทางมาเนี่ย สิ่งที่เป็นผลกระทบตามมาเลยก็คือการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ไปยังดินแดนต่างๆนะคะ เกิดการศาสนาคริสต์เนี่ยก็เผยแพร่ไปทั่วโลกเลยนะคะ ไปทั่วโลกเลยค่ะนักเรียน อ่ะทีนี้เขาบอกว่ามีทั้งสันติวิธีและรุนแรง เช่นสเปนทำลายอารยธรรมของอาณาจักรมายา อินคา และแอซเท็ก อ่ะอันนี้ในทวีปอเมริกานะคะ ทั้งอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ นักเรียนจำมาชูปิกชูได้ใช่ไหมคะ มาชูปิกชูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ชาวอินคาเนี่ยขึ้นไปสร้างไว้บนเทือกเขาแอนดีส เขาสร้างขึ้นนะคะเพื่อหนีการลุกรานของสเปนนั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพอเข้าไปยึดครองแล้วอ่ะเขาก็เริ่มที่จะแบบบังคับนะคะ ขู่เข็นจะต้องทำตาม พอเมื่อมีการยึดครองให้ตกเป็นอาณานิคมปุ๊บนะคะ คุณจะต้องทำตามฉันทุกอย่าง ทีนี้จึงทำให้เกิดการต่อสู้นะคะ การต่อสู้การแบบเรียกร้องอะไรเงี้ยมากมายเลย อย่างแรกเลยก็คือมีการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ไปยังดินแดนต่างๆ ซึ่งมีทั้งสันติวิธีแล้วก็วิธีที่ใช้กำลังใช้อาวุธนะคะ อย่างที่สอง เกิดการปฏิวัติทางการค้า ระบบพาณิชย์นิยม ระบบพาณิชย์นิยมนะคะ ก็คือการผูกขาดผูกขาดทางการค้า กีดกันการนำเข้า แสวงหา แสวงหาแร่เงินและทองคำมากมายนะคะ คือการค้าเนี่ยเริ่มขยายตัวมากขึ้นนะคะ รัฐในที่นี้นะคะ คือเจ้าของอาณานิคมนะ ไม่ใช่เจ้าของประเทศตรงนั้นนะคะ เจ้าของอาณานิคมเนี่ยมีการผูกขาดทางการค้ามากขึ้นนะคะ การค้าเศรษฐกิจในตอนนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะ อันที่สามนะคะ เกิดการปฏิวัติทางนิเวศวิทยาทั่วโลกนะคะ สัตว์เนี่ยและพืชพันธุ์ต่างๆ แต่ก่อนเนี้ยแต่ละทวีปเนี่ยนักเรียนเรียนมาแล้ว เขาจะมีทรัพยากรที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยพอมีการค้นพบดินแดนใหม่ๆ พอเริ่มมีการยึดครองก็เริ่มมีการเคลื่อนย้ายค่ะ เครื่องเทศก็ไปอยู่ที่ยุโรปก็มีเยอะแยะมากมาย สัตว์ต่างๆนะคะ ก็ไปอยู่ที่ทวีปอเมริกาที่เป็นทวีปใหม่ ที่มีแต่ชาวมายาชาวอินคา แต่ทีเนี้ยอย่างอเมริกาเนี่ยยังพอที่มีการค้นพบนะคะ มีการสำรวจแล้วเนี่ย ชาวยุโรปก็เข้าไปตั้งถิ่นฐานกันเยอะมาก พอเข้าไปตั้งถิ่นฐานกันเยอะ เขาก็นำสิ่งพวกนี้ไปด้วยนะคะ จึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของสัตว์พืชพันธุ์ต่างๆ ทรัพยากรต่างๆเนี่ยหมุนเวียนไปทั่วโลกเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนิเวศวิทยานะคะ อ่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ นักเรียนไม่ใช่เรื่องยากนะวันนี้ วันนี้คือง่ายมากเลยนะ ก็คือจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็การสำรวจดินแดน ซึ่งในเรื่องของการสำรวจนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนการลึกๆอีกทีในของแต่ละทวีป แต่หนูต้องรู้ว่าจุดเริ่มต้นของการที่ชาวยุโรปเนี่ยออกเดินทางนะคะ ก็คือการต้องการที่จะหาดินแดนใหม่ๆนะคะ ปลดแอกความคิดตัวเองมีความกล้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็มีแรงสนับสนุนที่ดีออกไป พอไปเจอดินแดนใหม่ไปเจอทรัพยากรก็อยากได้ทรัพยากร พออยากได้ทรัพยากรมากๆ ก็เริ่มอยากเป็นเจ้าของนั่นเองก็คือเป็นเจ้าของอาณานิคมนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือมีการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ทั่วโลกมากขึ้นนะคะ ระบบการค้าเป็นแบบพาณิชย์นิยมนะคะ แล้วก็ทรัพยากรต่างๆก็หมุนเวียนไปทั่วโลก อ่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ไม่ยากเลยเรื่องวันนี้นะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ อย่าลืมส่งหลักฐานการเข้าเรียนมาให้ครูด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะมีการเก็บคะแนนนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์สัปดาห์หน้าค่ะ